สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาอยู่กับคุณครูน้ำแข็งในรายวิชาสุขศึกษานะคะลูก อ่า วันนี้นะคะคุณครูน้ำแข็งนะคะ จะมาสอนเรื่องของกล้ามเนื้อที่แข็งแรงของเรานะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่สาม แล้วก็ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะลูกนะ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าความสำคัญของกล้ามเนื้อของเราแล้วก็กล้ามเนื้อในร่างกายของเรานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อ่า ความสำคัญของกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อนะคะ ถือว่าเป็นอวัยวะในร่างกายของเราที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ สำคัญมากๆเลยนะคะ กล้ามเนื้อนะคะ เป็นอวัยวะนะคะ ช่วยให้โครงกระดูกของเรานะคะ ยึดเกาะและทำให้ร่างกายของเรานะคะ เคลื่อนไหวได้นะคะ และยืดหยุ่นนะคะ ไปตามลักษณะของการเคลื่อนไหวนะคะลูก โดยมีอะไรคะ อ่า โดยมีสมองนะคะ คอยสั่งการนั่นเองนะคะลูก อ่า ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพของลักษณะของกล้ามเนื้อของแต่ละเพศนะคะ ทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะคะ มีความแตกต่างกัน เพียง เล็กน้อยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนะคะ มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ อ่า ทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะคะ ลูกนะ ถัดมานะคะ เรามาดูลักษณะของกล้ามเนื้อเกี่ยวพันกับกระดูกนะคะ กล้ามเนื้อแต่ละมัดนะคะ จะมีเส้นใยกล้ามเนื้อนะคะ อ่า และเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ ติดกับกระดูก กล้ามเนื้อส่วนใดนะคะ มีการใช้งานมากนะคะ จะมีความแข็งแรงมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ อ่า กล้ามเนื้อเกี่ยวพันกับกระดูกนะคะ อ่า จากรูปภาพนั่นเองนะคะ ก็จะมีกระดูกนะคะ กล้ามเนื้อนะคะ มีเอ็นนะคะ มีมัดของเส้นใยกล้ามเนื้อ แล้วก็ อ่า เนื้อเยื่อเกี่ยวพันนั่นเองนะคะ ลูกนะ อ่า ถัดมานะคะลูก ประเภทของกล้ามเนื้อนะคะ ประเภทของกล้ามเนื้อในร่างกายของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยสามอย่าง นะคะ สามประเภทนะคะ อ่า เรามาดูกันเลยนะคะ ว่ากล้ามเนื้อแต่ละสามประเภทนี้นะคะ มีกล้ามเนื้ออะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อ่า อย่างแรกเลยนะคะ คือกล้ามเนื้ออะไรคะ อ่า กล้ามเนื้อลายนะคะ กล้ามเนื้อลายนะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกายของเรานะคะ อ่า ลักษณะภายในกล้ามเนื้อนะคะ จะมี เซลล์นะคะ รูปร่างยาวนะคะ มีสีเข้มนะคะ และจางสลับกันไปนะคะ สามารถยืดนะคะ และหดได้นะคะ อยู่รวมกันนะคะ เป็นมัดๆ เช่นอะไรคะ กล้ามเนื้อแขน ขา คอ ศีรษะของเรานะคะ อ่า จากรูปภาพนะคะ นักเรียนก็จะเห็นนะคะ ได้ชัดเจนนะคะ อันนี้จัดว่าเป็นกล้ามเนื้อลายนะคะ ลูกนะ อ่า ต่อมานะคะ หน้าที่ของกล้ามเนื้อลายนะคะ หน้าที่ของกล้ามเนื้อลายนะคะ ทำหน้าที่ในการยึดเกาะโครงกระดูกของเรานะคะ ทำให้มนุษย์ทรงตัวได้เคลื่อนไหวได้นะคะ โดยการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อลายนะคะ จะถูกสมองสั่งการนะคะ ควบคุม เช่น การเดิน การยืนนะคะ งอแขน งอขา พวกนี้นะคะ จะยืดหรือเหยียดอวัยวะต่างๆนะคะ สมองจะสั่งการนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ กล้ามเนื้ออะไรคะ กล้ามเนื้อเรียบนะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่ซ้อนกันนะคะ เป็นชั้นนะคะ ลักษณะภายในกล้ามเนื้อนะคะ จะมีเซลล์รูปร่างยาวนะคะ หัวท้ายแหลม สามารถยืดและหดได้ ทำงานได้ด้วยตนเองโดยอัตโนมัตินะคะ ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ เช่น กล้ามเนื้ออะไรคะ บุผนังกระเพาะอาหารและลำไส้นะคะ กล้ามเนื้อบุหลอดเลือดนะคะ พวกนี้นะคะ กล้ามเนื้อพวกนี้จะจัดอยู่ใน พวกผนังกระเพาะอาหารหลอดเลือดพวกนี้นะคะ หน้าที่ของกล้ามเนื้อเรียบนะคะลูกทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของอวัยวะย่อยอาหารนะคะ และอวัยวะภายในต่างๆ เช่นผนังกระเพาะอาหารนะคะ ผนังลำไส้หลอดเลือดหรือม่านตานั่นเองนะคะ อ่าจากรูปภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นนะคะว่า กล้ามเนื้อพวกนี้นะคะจะจัดไปอยู่แต่ละอย่างในอวัยวะภายในนะคะอ่า นี่นะคะจากรูปภาพนะคะ อ่ะต่อมานะคะ กล้ามเนื้อที่สามนะคะ คือกล้ามเนื้อหัวใจนะคะลูกอ่ะกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ อ่ะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจนะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญนะคะ และแข็งแรงที่สุดในร่างกายของเรานะคะ ลักษณะภายในกล้ามเนื้อนะคะ จะมีเซลล์เส้นใยยาวนะคะ รูปทรงกระบอกนะคะ มีสีทึบและจางสลับกันนะคะ สามารถยืดและหดทำงานได้ด้วยตนเองโดยอัตโนมัตินะคะ ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ลูกนะ ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ อ่า หน้าที่ของกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ ลูก หน้าที่ของกล้ามเนื้อหัวใจ หัวใจนะคะ อ่า หรือกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ ทำหน้าที่ในการ อะไรคะ ทำหน้าที่ในระบบหมุนเวียนโลหิตนะคะ ต่อการมีชีวิตของมนุษย์ของเรานะคะ กล้ามเนื้อหัวใจนะคะ จะสูบฉีดเลือดนะคะ อ่า จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะ เพราะว่าการสูบฉีดเลือดนะคะ แต่ละครั้งนะคะ จะสัมพันธ์กับอะไรคะ การสูบฉีดเลือดในแต่ละครั้งนะคะ ก็จะสัมพันธ์กับการเต้นของหัวใจนั่นเองนะคะ ลูกนะ อ่า อ่า ต่อมานะคะ วิธีการดูแลรักษากล้ามเนื้อนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ อ่า คืออะไรคะ การออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ รับประทานอาหารให้ครบ ห้าหมู่นะคะ ดื่มน้ำสะอาดวันละ แปดถึงสิบ แก้วนะคะ ลูกนะ อ่า ต่อมานะคะ อ่า วิธีการดูแลรักษากล้ามเนื้อต่อมานะคะ อ่า เมื่อเกิดอาการบาดเจ็บนะคะ ของกล้ามเนื้อนะคะ ให้เราไปที่ไหนคะ อ่า ไปพบหมอหรือพบแพทย์นั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็นะคะ ไม่ใช้กล้ามเนื้อที่หนักเกินไปนะคะ เช่นการยกของนะคะ หรือการออกกำลังกายหนักๆนะคะ อาจจะส่งผลเสียต่อกล้ามเนื้อของเรานะคะ ทำให้กล้ามเนื้อของเราฉีกขาดได้นะคะ ลูกนะ ต่อมานะคะ ไม่ควรเล่นกิจกรรมที่มี อ่า ไม่ควรเล่นผาดโผนหรือกิจกรรมที่เสี่ยงอันตรายนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้นะคะ นี่นะคะ วิธีการดูแลรักษานะคะ เช่น ออกกำลังกาย ดื่มน้ำนะคะ ถ้าเกิดการบาดเจ็บให้ไปที่ไหนคะ ไปพบหมอนะคะ หลีกเลี่ยงการยกของหนักนะคะ อ่า อ่าสรุปเลยนะคะอ่าสรุปง่ายๆนะคะ กล้ามเนื้อนะคะแบ่งได้เป็นสามชนิดนะคะจำไว้ให้ดีนะคะลูก กล้ามเนื้อของเราแบ่งออกเป็นสามชนิดนะคะ กล้ามเนื้อแรกนะคะ คือกล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อที่สองคือกล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อที่สามคือกล้ามเนื้อเรียบนะคะ กล้ามเนื้อหัวใจนะคะ จะอยู่ภายใต้การควบคุมประสาทอัตโนมัตินะคะ พบได้เฉพาะในหัวใจนะคะ ส่วนกล้ามเนื้อลายนะคะออยู่ภายใต้การควบคุมของจิตใจนะคะ สั่งการได้นะคะ พบได้ตามแขนตามขานะคะ ทั่วไปนะคะของอวัยวะต่างๆภายนอกนะคะอ่ะแล้วก็กล้ามเนื้อเรียบนะคะลูกกล้ามเนื้อเรียบอยู่ภายใต้การควบคุมของระบบอัตโนมัตินะคะลูกพบได้ตามทางเดินอาหารนะคะอ่าพวกผนังกระเพาะอาหารนะคะ ผนังหลอดเลือดพวกนี้นะคะลูกนะอ่านักเรียนจะสังเกตเห็นรูปภาพไหมคะอ่า cardiac muscle คืออะไรคะอ่ากล้ามเนื้อหัวใจนะคะ skeletal muscle นะคะ คือกล้ามเนื้อลายนะคะ ส่วน smooth muscle คือกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อเรียบนะคะลูกนะ จะจัดอยู่ในพวกเยื่อบุผนังกระเพาะอาหารหลอดเลือดพวกนี้นะคะอ่าก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ ที่แข็งแรงของร่างกายของเรานะคะอ่าเด็กๆพอจะเข้าใจกันไหมคะลูกอ่าถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอได้นะคะ หลายๆรอบได้นะคะลูกนะค่ะก็วันนี้นะคะคุณครูน้ำแข็งนะคะ ก็ขอจบเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ ที่แข็งแรงนะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้สัปดาห์หน้าเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้ำแข็งขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย